ถ้า ทำงานอย่างเงี้ยได้ตะข่ายได้อะไรก็จะสนุกสนานอีกนะครับใครเข้ามาสัมผัส แล้วต้องสัมผัสจริงๆนะเราจะรู้ว่าเออครอบครัวมาดำมันรักใคร่กลมเกลียวโอ้สวัสดีครับคุณไกรวัฒน์ไม่ได้เห็นเจอกันหลายวันแล้วนะครับนะคุณไกรวัฒน์ก็อยู่ที่ เอ่อ พยัคฆภูมิมหาสารคามโอ้ยสมาชิกผมนี่อบอุ่นนะครับไปที่ไหนก็ บอกมานี่มานี่หน่อยเดี๋ยวมาแวะกินข้าวกันหน่อยผ่านเส้นไหนสวัสดีครับโอ้คุณไกรวัฒน์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ <laughs> หน้าแล้งแล้ว กระตุกกระตุกเอาเลยตอนนี้หน้าแล้งแล้วนะครับนะคนทำรั้วทำสวนกั้นเขตแดนนี้เยอะแยะมากมายเลยตอนนี้นะ เออต้องต้องสู้อ่ะยิ่งแดดร้อนยิ่งสู้อ่ะทำแต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับนะถักตะข่ายทำในร่มทำในบ้าน ก็เขามาสั่งซื้อเราก็ทำในร่มเนี่ยไม่ได้ร้อนอะไรเลยเนี่ย <laughs> เขาซื้อมาเราก็เอาไปส่ง อย่างเงี้ย มีงานอะไรอะทำที่บ้านก็มีหลายอาชีพแหละนะครับนะแต่ว่า ก็อยู่ที่คนเลือกผมก็เลือกที่จะทำตะข่ายเอาเครื่องถักตะข่ายส่งให้กับสมาชิกเงี้ยเห็นไหมก็ทำในบ้านอย่างเงี้ยนะครับนะ ถ้ามันขายไม่ได้ขายไม่ดีขายไม่ออก ซื้อไปแล้วถักขายใครว่าอะไรเงี้ย คนเขาก็ไม่ซื้อหรอก <laughs> นี่ขายดี จนบางจังหวัดนี่ผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนพอก่อนมันเยอะจัดนะครับมันเยอะเกิน คือลงแล้วก็ลงอีกแบบขอ รู้ไหมว่าอยู่จังหวัด อุดรกับสกลเนี่ยขอซื้อเครื่องละสองแสนแล้วนะครับนะไม่ขายนะครับไม่ขายเพราะอะไร เพราะว่าสมาชิกที่ทำอยู่ก็ให้เขารอดให้เขาฟื้นให้เขาดีก่อนอะไรเงี้ย คือขายได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันหลายคนนี้ก็ ถามซื้อแต่ก็ขายให้ไม่ได้นะครับต้องขอโทษทีหลายจังหวัดเลยบางคนโทรมาบ่นโทรมาว่าอะไรวะเนี่ย ไปซื้อที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็มีผมก็บอกครับไม่เป็นไรครับ ก็คือ การจะเข้ามาเนี่ย เข้ามาในอยู่ในครอบครัวมาดำมันต้องคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เรื่องเดียวกันแต่หลายๆคนทุกคนนั่นแหละที่อยู่ตอนนี้ก็คุยเรื่องเดียวกันภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เลยสนุกสนาน คนที่จะเข้ามา เขาก็อยากเข้ามาอะไรเงี้ยนะเขาก็เห็นว่าเออครอบครัวมาดำอยู่จังหวัดนั้นอยู่จังหวัดนี้เออหลายจังหวัดก็ขายดิบขายดีกันตั้งเนื้อตั้งตัวกันได้ลูกเมียก็ happy นะครับปัญหาก็คือเรื่องอะไรเรื่องที่คนทะเลาะกันก็คือเรื่องเงินนี่แหละ <laughs> เรื่องเงินนะครับไม่มีเงินก็ทะเลาะกันนะ หาเงินส่งงวดรถหาเงินส่งอย่าว่าแต่งวดรถงวดบ้านงวด ใช้จ่ายชีวิตประจำวันเลยเอาแค่กินข้าวเนี่ยก็ไม่มีเงินซื้อข้าวนี่ก็ยุ่งกันใหญ่แล้วนะครอบครัว ชีวิตของของคนเราอะเพราะฉะนั้นนะครับนะมาดำก็จึงตอบโจทย์ให้อาชีพกับหลายๆคนได้ เอ่อ มีชีวิตที่ดีขึ้นมีรถขับมีเงินผ่อนบ้านมีเงินผ่อนอะไรหลายๆอย่างครอบครัวก็ดีขึ้น <laughs> ดี ทำมาปีกว่าแล้วประสบความสำเร็จมาระดับนี้ก็โอเคถือว่าผมก็ภูมิใจนะครับนะสวัสดีครับโอ้สวัสดีค่ะเออผู้ใดนี่ ผมก็ภูมิใจนะครับสำหรับท่านใดที่ทำจริงๆโอ้ยยิ่งตอนนี้นะยิ่งพอมาโชว์หน้ากล้องหน่อยคนมาดูเยอะแยะมากมายเลยขายดิบขายดีอย่างคุณปราโมทอยู่ นิคมน้ำอูนสกลนครนี่ขายจนแบบว่า ส่ง ทำไม่ทันเอาทำคนเดียวอะ ทำไม่ทันแล้วนะครับคนถามซื้อเยอะจัดแล้วก็ไม่มีเวลาตอบ คือถามทั้งในช่อง TikTok แล้วก็หลายๆช่องถามกันอยู่นั่นแหละ <laughs> เยอะ นะครับแต่คนที่ขายไม่ได้ก็มีนะอย่าจะล่าใจอย่าดีใจไปว่าหมาดำขายได้หมดนะคนที่ว่าคนไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ถ้า คนไหนที่มีคนรู้จักทำการตลาดแล้วมีคนรู้จักผู้จัดการช่วยสนับสนุนอะไรเกี่ยวบริษัทดันอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนรู้จักเงี้ยขายดีนะครับ ทำไม่ทันเลยแหละแต่สำหรับท่านใดที่ พีรพงศ์สวัสดีครับอ๋อสวัสดีกันเอง <laughs> สำหรับท่านที่เริ่มใหม่แล้วก็ยังยังไม่รู้วิธีการขายยังไม่รู้ว่าจะขายให้ใครวะซื้อเครื่องมาแล้วถักตะข่ายเสร็จแล้วขายใครเนี่ยก็มีผู้จัดการดันให้นะครับทุกวันพุธและวันวันวันอาทิตย์ก็จะมีประชุมภาคแล้วก็ประชุมระดับประเทศนะครับ แล้วก็โทรถามรุ่นพี่ได้เลยเขาสนับสนุนกันอยู่แล้วนะครอบครัวมาดำไม่ทิ้งกันนะเติบโตด้วยกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับช่วยเหลือกันอย่างนี้นะมันเป็นครอบครัวไม่ได้ทำตัวไผ่ตัวมันแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ครอบครัวมาดำเลือดคนละสีแล้วแต่ถ้าครอบครัวมาดำเนี่ยช่วยกันส่งงานให้กันอย่างเช่นผมเนี่ยคนก็โทรมาถามซื้อตะข่ายกับผมเยอะแยะนะครับทั่วประเทศมาดำหรือเปล่าผมก็บอกว่าใช่ครับจะสั่งซื้อตะข่ายเนี่ยเอาไปล้อมจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรเนี่ยผมก็ส่งให้กับสมาชิกของผมอยู่หลายๆจังหวัดแล้วแต่ว่าเขาถามซื้ออยู่จังหวัดไหนแต่ทีนี้ต้องดูอีกว่าอยู่จังหวัดไหนใกล้อำเภออะไรสมาชิกคนนี้ก็ส่งให้กับคนนี้ แล้วก็ถ้า เอ่อ คนที่อยู่จังหวัดนี้ไม่พร้อมลวดไม่พอต้องสั่งต้องอะไรแต่ลูกค้าต้องการใช้ด่วนก็คนจังหวัดอื่นส่งให้อะไรเงี้ยหรือในจังหวัดนั้นแต่คนที่พร้อมกว่าส่งให้มันเป็นอย่างนี้ครับนะ การทำงานของครอบครัวมาดำ <laughs> ก็ส่งเครื่องกันก็ไม่หวั่นไม่ไหว วันก่อนก็อยู่เชียงรายอยู่พะเยาวันนี้ก็ ข้ามอีกวันหนึ่งก็มาอยู่ที่ลองกวางจังหวัดแพร่แล้วก็จะไปที่ชัยภูมิต่อเลยนะแต่ว่าขอลงไปปักธงชัยไปตั้งหลักก่อนดีกว่ามันเหนื่อยเดินทางเนี่ยอายุก็เยอะแล้วนะครับนะ ขอเดินทางก่อนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีขอพักก่อนเถอะเดินทาง ไม่ใช่อะไรหรอกเมา <laughs> <laughs> เมาอันนี้ก็ <coughs> ทั้งเบียร์เออทั้งอะไรเนี่ยช้างแล้วก็ ยังมาเหนือที่ผมแบบยอมเลยนะครับเพื่อนๆนะ ยอมอะไรอะเหล้าต้มมาสินะครับก็ต้มกันแบบว่าเออกรอกขวดพลาสติกมาแล้วให้ผมดื่มให้ผมก็บ้าจี้ด้วยเอามาให้ผมผมก็ดื่ม <laughs> เมา <laughs> จะไปไหนรอด ถ้ามาภาคเหนือทีไรนี่เจอแบบนี้โอ้ยมึนแสบไส้แสบกระเพาะกันไปเลยทีเดียวนะครับแล้วเนี่ยความรักความ อบอุ่นของคนในครอบครัวมาดำมันเป็นอย่างนี้ครับนะเมาสิครับ <laughs> ไม่เมาได้ยังไงอะ เหล้าต้มนะ ที่ตามท้องตลาดก็สี่สิบแล้วใช่ไหมครับนะ ผมมาเจอที่น่าจะหกหกสิบเจ็ดสิบแล้วมั้งลุมหนึ่ง <laughs> ไม่เหลือ ขอบคุณครับคุณกรกฎ คุณกรกฎก็เนี่ยสมาชิกที่น่ารักมากเลยอยู่อากาศอำนวย ใช้ชื่อของบึงกาฬนะครับและตอนนี้ทำงานอยู่ที่เอ่อ อยู่ที่สมุทรปราการนะเป็นนายด่าน ก็ให้ภรรยาอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็ ถักตะข่ายขายอยู่ที่นี่ก็ขายกันสนุกสนานนะครับแล้วแล้วก็กลับมานะครับแล้วหกสิบเจ็ดสิบมั่งลุมหนึ่งเนี่ยหนึ่งคือผมหกสิบเจ็ดสิบคือดีกรี <laughs> ลุมมึนเลยครับเนี่ยมาภาคเหนือทีไรเนี่ยถ้ามาส่งเครื่องภาคเหนือที่ต้องแบบว่าต้องกินให้อิ่มให้ท้องอยู่ตัวเพราะว่ารู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร <laughs> ดีกรีจัดๆทั้งนั้น <laughs> สนุกเนี่ยอย่างไปบ้านน้องธีรพงษ์เนี่ยถ้าแวะไปดูดิถ้าแวะถ้าผ่านแล้วไม่แวะเขามีงอนอีกนะ <laughs> ใช่ไหมน้องธีรพงษ์ผู้ชนการด้วยนะครับ ถ้าผ่านไม่แวะมีงอนนะครับนะผมก็ผ่านหลายครั้งไปส่งจนบางทีแอบต้องผ่านกลางคืนอ่ะเพราะว่าถ้าผ่านกลางวันนี่น้องเขาจะต้องแบบพี่ก้าวมาแวะหาผมหน่อย <laughs> ต้องแวะนะครับ <laughs> ถ้าไม่แวะนี่ก็เดี๋ยวมีงอนใช่ค่ะเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม นะครับนะโอ้สนุกสนานนะครับ ตอนนี้ตาสามนิ้วของน้องธีรพงศ์ก็ขายดิบขายดีอุดรเนี่ยอุดรสมาชิกก็มี ผู้จัดการนะครับคุณพงศ์ก็อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็มาน้องธีรพงศ์นะครับแล้วก็ไปที่ น้องโตโต้แล้วก็ไปที่เอ่อ พี่ พี่มโนดนะครับแล้วก็ไปที่พี่กี้คุณกี้อยู่ที่บ้านดุงอะไรเงี้ยพี่มโนดก็อยู่ เอ่ออำเภอเมืองนะน้องโตโต้ก็อยู่ที่บ้านดุงเนี่ยอุดรนี่ครบห้าเครื่องแล้ว <laughs> ครบห้าเครื่องแล้วนะครับอุดรนะไม่ขายแล้ววันนั้นโทรมาถามผมขอตื้อ ซื้ออยู่อุดรบอกว่า พี่ข้าวผมขอ ลงอุดรให้ผมสักเครื่องเถอะขอผมจ่ายสองแสนเลยบอกโอ้ยไม่ได้จริงๆครับมันมันไม่ได้ไม่ใช่ว่าเงินสองแสนใครไม่อยากได้เขาก็อยากได้กันทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครก็นะ แต่มันลงให้ไม่ได้ <laughs> มัน มันเยอะเกินผมก็เลยบอกว่าเอางี้ดีไหม ลงหนองบัวลำพูหรือไม่ก็หนองคายอะไรก็ได้อะไรเงี้ยบอกไม่ได้ไม่ใช่บ้านผมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ก็ไม่ขายกันเลยอย่างเงี้ยนะครับนะ อุดรเนี่ยถ้าใครขายสิทธิ์นี่รวยเลยนะจากซื้อเครื่องแสนเจ็ดตอนนี้สองแสนแล้ว <laughs> ขายสิทธิ์น้องธีรพงษ์ขายสิทธิ์แล้วว่าสองแสนเนี่ยเขาถามซื้ออยู่เนี่ย เดี๋ยวเอาสี่นิ้วมาตีตลาดครับเออขยันนัก <laughs> จะตีสี่นิ้วอีกสี่นิ้วก็อยู่ตลาดก็มีเออไม่ใช่ขอโทษทีอยู่บริษัทก็มีอยู่แล้วนะครับทำมาสามนิ้วกับสี่นิ้ว สี่นิ้วยังยังไม่ได้ปล่อย ก็คือยังไม่ได้เชียร์ มัวแต่ไปทำร้านกาแฟหมาดำอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็ไปเปิดค่ายเพลงด้วย สองแสน สองแสนห้าก็บ่ขายครับ <laughs> สองแสนห้าก็บ่ขายเห็นไหมครับเดี๋ยวคนที่เขาประสบความสำเร็จนะเขาทำได้คือ เดือนหนึ่งอ่ะได้หลายหมื่นเอาอย่าว่าแต่หลายหมื่นเอาแค่ อย่าว่าเป็นหลักแสนคุณพงษ์นี่ก็ซัดไปแสนกว่าคุณปาโมดก็แสนสี่แสนห้าแล้วเดือนที่แล้ว แล้วก็สองแสนห้าก็บ่ขายเพิ่นว่า <laughs> นะครับ ก็คืออย่างนี้เดี๋ยว